หน่ออ้อยเล็กนะครับ ก็ไม่มีปัญหาหลังฉีดตัวเสือชูก้าไปแล้วครับ สังเกตตรงนี้คือหญ้าตายเรียบร้อยแล้ว แต่หน่อ หน่ออ้อยก็ยังขึ้นอยู่ปกติครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องหน่อครับ ครับสำหรับอ้อยเล็กที่พี่ๆถามกันเข้ามาหลายคนว่าฉีดได้ไหมครับ วันนี้ผมได้เอามาฉีดให้พี่ดูแล้วครับ ก็เป็นชุดเดิมครับ เป็นตัวเสือชูก้าบวกซิดโมมาครับ เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูในส่วนของเสือชูก้าบวกซิดโมในส่วนของอ้อยเล็กนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของอ้อยที่ทำรุ่นแล้ว คือฝังปุ๋ยแล้ว แล้วมีปัญหาเรื่องวัชพืชในร่องครับ ครับ ตามมาดูในส่วนของวัชพืชในร่องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มตระกูลตีนติด แล้วก็ตัวใบกว้างหญ้ายางครับ อันนี้ก็หลังฉีดไปฉีดพร้อมกันครับ ตัวนี้ถือว่าหญ้าไม่ใหญ่มากก็อยู่ที่เจ็ดวันก็คือยุบแล้วครับ แล้วก็ลองตามมาดูครับ ถัดมาเรื่อยๆ ในส่วนของเสือชูก้าครับ ครับ ในส่วนของอ้อยเล็กที่เราใช้ตัวเสือชูก้าบวกซิดโมเข้าไปนะครับ ในส่วนของวัชพืชใบกว้าง พวกตระกูลถั่วครับ อันนี้ เริ่มย่อยแล้วหลังฉีดพร้อมกันในส่วนของอ้อยใหญ่และอ้อยเล็กครับ ก็คือหลังฉีดเจ็ดวันครับ อันนี้ ครับ ครับ มาดูอีกตัวนึงคือในส่วนของหน่ออ้อยเล็ก หน่ออ้อยเล็กนะครับ ก็ไม่มีปัญหาหลังฉีดตัวเสือชูก้าไปแล้วครับ สังเกตตรงนี้คือหญ้าตายเรียบร้อยแล้ว แต่หน่อ หน่ออ้อยก็ยังขึ้นอยู่ปกติครับ อันนี้